เห็นละย่างอีดำเห็นย่างลัดถงขึ้นไป
อ่ะ ยายทุ่งขึ้นหาอัน
สวัสดีค่ะทุกคน
ยายเงิง
พ่อพ่อน้องเทนลงไปเล่นน้ำลุงแท็กบ่เมื่อเช้านี่
ครับผมเดินเล่น
<laughs>
เงียบๆเห็นลุงนั่งนอนอยู่
อ่ะ
ไปลุงป้าบอกว่าไม่ได้ไปไหนบอกว่าเดี๋ยววันไหนว่างๆจะพาไปไปหาหมอ
เนาะ นอนถาสั่งบ่
มาทางช่างบอกว่าช่างกำลังจะกลับบ้านหมดแล้วเมื่อเช้า บอกไม่มีใครมา
คิดว่าบ่มีไผมาบ่
ครับ
ก็
กลับบ้านหมด
บ่มาสองคน
สบายดีพี่น้อง
ยังบ่มาสองคนพ่อใหญ่พามกับลุงเลิน
อืม
มันใส่ติดงานกัน สิแล้วก็บ่แล้วยังว่ามุนมัดอยู่
ครับ จะได้ทำไม่เสร็จเนาะ
มุนมัดรำคาญอยู่รำคาญบ่แม่นหยังดอกบ่แม่นรำคาญสร้างบ่แม่นอิหยังดอกแบบเฮาอยากให้มันแล้วงานเฮาอะเด้เฮาอยากอยู่แบบ
ใช่ก็อยากให้เสร็จไวๆนะ
เงียบๆสบายอยากให้มัน
ไอ้ข้างสั่งแล้วตรงโลด
น่ะ
แล้วๆ
ต้องการใช่
<laughs> มึง
ข้างสั่ง
มึงบ่ต้องว่าเอาหน้ามึงบ่
น่ะ
เบื่อแห้ง
เบื่อแฮงพี่น้อง
เจอแต่หนานเดิมแต่ละมือ
เจอแต่หน้าเดิมอีกอย่างอะเฮาเฮาเมื่อยเฮาเฮ็ดกินให้เขากลางเว้นน่ะเด้ นี่ก็บอกว่าลุงกลมเจ้าต้มไก่กินเองเด้อเฮาเมื่อยนะ
เขามาอยู่นะกูยังเบื่อขี้หนาเขา
พี่น้องล่าสุด
เอ้าไอ้เรื่องแหละ
เอิ้นบอกลุงกลมเด้กูลงเทียงมานะ
โอ้ยว่าตรงๆโลดนี่นะ
อืม <coughs> บางทีหนาเขาโอ้โหมาเขาสิ่งนี้เด้
<laughs> แม่นสาด
เอื้อหมอนให้เอามาหน่อยหนึ่ง
เอ้า ตายแล้วสู
อืม
หนึ่งศพ
ครับสรุปไปอีกนี่
เรียบร้อยเลย เรียบร้อยหนึ่งศพ
เรียบร้อยหนึ่ง
เอาเว้ากับมันอยู่เมื่อวานนี้
เอามาจ่ายสิบพัน
อืม มันได้สอบค่ะ
อีเอื้อยว่ามึงจะบ่ได้ขี่รถอัน
อืม อืม
อืม
เขายังก็
เฮ้ยน้ำอ้อยเขาย่างบ่เฮ้ย
กู
เออมึงจะบ่ได้ขี่รถเท่าภูมิบ่วะ
อืม
เขาบอกว่าแห้งเนาะ
น้องหน้าว่ามันมันรถอะไรป้า
อืม
<laughs> อี
แล้วลองศพไง
ลดลงศพไง
ถามป้าอีกแล้วมันรถอะไรป้า
อ้อยมื้อนี้สิไข้ก็ว่านบ่จังได้จังได๋หักแดดร้อนๆนี่นะนี่ลมพัดเข้ามาร้อนๆวูดๆว่าจะขึ้นมาจ่ายแหน่หนีแม่บักเทศแม่บักเทศก็บ่อยู่
มันไทย
มันกูสิโพสต์ทวงอีก
ก็เลยมานั่งเล่นเลย
พอตรงนี้
แม่บักเทนยังไปอันรวมดอกไม้พี่น้องวันศีลแปด
อาบน้ำเพราะไหนมันนี่
อาบน้ำพร้อมโอ้
อีเมทอน
ก็ดีแหละจังเย็น
เราบอกให้อาว่าเอาลงมาพี่
เออเออ
มาพี่แน่
ลูกแปดกันได้ยินว่าโหขึ้นไปอันเฮือนยายเงิงว่าซั่นไปกินยายเงิงเออ โอ้ย
มึงคือบ่โทรไปถาม
บ่ได้โทรแล้วเฮ้ย
เอา
อืม
ถามไปซุยนะ
อืม
รายละเอียด
เองว่าเขาสิไปช้าเดี๋ยวหน่อยเล่นลงเด้งลงเด้งลงทุ่งเฮ้ย
อืม มันถ่ายคลิปอยู่บ่จักโทรไปก็ยันบ่รับ
โอ้ยมันเคยยาม
<laughs>
ถ่ายกับคลิปที่สามไปนะ
อืม อีแม่ซ้อนได้มาเว้าเช้านี่ เราเหล่าตะคุยตะไง มาแบบจู่โจมบ่ มาเข้าก็แบกขึ้นเฮือนหลังสีเขียวพุ่นแหล้วเนาะ
อืม กันป้าไปมีชะมออีบ่
อ่าสิว่าเขาลุงเขาปะไปใส่เบิดบ่สิว่า โหเสียงตู้ทึมๆพี่น้อง ลูกพ่อบ้านก็เอิ้นน้ำลังเฮาเช้านี่อ้าเจ้าเข้ามาอีกเด้อเออว่าอาเมื่อก็ซะก่อนนะจึงสิเข้ามาใหม่
ก็กำลังไปหยก
มากินเบียร์น้ำเฮาเนี่ยสะโกย
ไปหยกเบียร์มา
อ่าเรายังเงินปวดเส้นอยู่ตอนนี้
อีเมซอนกาก็เจ้าว่าหามาม่วนกันอันหักจมเมื่ออยู่มาซะอันโอ้ยแม่นะคือสิเป็นไข้เป็นหนาว
เนี่ยเห็นขวดเบียร์ก็อยากหัก
คือสิเป็นไข้เป็นหนาวนี่แม่นะว่าซะ
แม่นะ
อืม
อืม ให้มีอีกตะบ้ากว่าแล้วก็สู้หึดๆด้วยเลยค่ะ ยังสิกินแล้วลง
อัน เมื่อช่วยเลย
กูยังยอม
เมื่อช่วยเลยอันก็จะปิดบาทเลยเนาะ ใส่เองใส่ออกมาแล้วอีแม่ไปใส่แม่ใส่บ่ลูกใส่โลดเขาเฮาก็มีขนมเฮาก็มีนี่น่ะ
อืม
เห็นเอาไปหาแม่กิน
เขาปิดบาทเลยเฮ้ยสุกูเขาไปสาวเลยนะ ไปใส่น้ำลัง
เสี่ยวแม่มินี่ก็เอื้อยปันแห้งน้ำลังอีกปันยังมีผู้น้ำลังอีกเลยเฮ้ย
อ่ะตะเพด
มา โธ่เฮา
อะไรว่าเขาสวยล่ะ
เฮาว่าเฮาสวย
กะคนกะ
อืมเออคนมันอะไร
ธรรมดาเนาะเฮ้ยเนาะ อืม
ใช่แสดง
เพื่อนพอพอว่าเลิศนี่เด้
นี่นะเฮือนพอเลือกโอ้
ผูกใส่บาตรแล้วกับผูกแขนปีใหม่ อืมอันเด็กก็เสียงตู่ทึมๆอยู่ โอ้ยบ่ได้ให้พ่อบักแท็กไปเสาอั่นพ่อพ่อแม่บักเทนไปเสาตู้พอบ้านเลิศนะเฮ้ย
เช้ามาเขา
วานมื้อนั้นน่ะ
เขาจะตาย
มา
บอกคุ้มเด้
<laughs> บ่คุ้ม
มันมันตายมันตาย
เฮ้ย มาบ่ได้แล้วลูกฮะเจ้าของฮะก็มาพ่อเปิดบ่เป็น
อืม ปอพอเปิดบ่เป็น เฮ้ยนะเฮ้ย
จ้ะ
ตู้ก็ยังนี่เด้พี่น้องตายเลยเงงอยู่นี่นี่ นี่
เนี่ยตัวตาย
สามเจ้าผู้นี้พี่น้องในตู้นี่ ผู้เจ้าลุกได้แล้วบ่ โอ้ย เฮ้ยมีเฮียนภาษานำซะบ่ได้เนี่ย อ้าวว่าสิขึ้นนั่นโยนไปวันที่สิบเจ็ด
ว่าแต่แล้วไปอยู่หน้าอันนี้นี่
อ้าวไปเฮียนภาษามันบ่แม่นง่ายๆได้อเฮ้ยเฮียนภาษานะเฮ้ย โอ้ยมันสิผ่านอยู่บ่สมมุติบ่ผ่านภาษาได้สิได้ไปอยู่บ่ซะ
โอ้โห
ล่าสุด พออีเดือนเขาไปเฮียนภาษา
เป็นเป็นไข่อยู่แต่ขึ้นไปแล้วเป็นไข่ฉันโทรลงมาหาเมียว่าเป็นไข่
อ้าวลงมาซะเฮ้ยเฮาบ่ว่า บ่ไปก็อย่า โอ้ยมันเปลี่ยนอากาศเฮ้ยอากาศมันเปลี่ยนแปลง
หนาวว่าฉันนุ่งถุงขายาวเสื้อแขนยาวว่าฉัน
ไปอยู่ใส่นะเดี๋ยว
พุ่นน่ะ เขาอยู่ในเวียงนะ
อยู่ในเวียงนี่
ถ้าว่าบักแทนสิมาเฮ้ยบ่ได้มาบ่
แค่นะ
อืม
อืม
หือหมูว่ากันเป็นอยู่กับลาบเซยเนาะอันนี้ก็ได้โพดโพหือสิกรรมตดจะดังมันก็เอาปูเอาตู้มาเปิดเอาตู้มาเปิดให้มันลุกเนี่ยเอาเบียร์มากิน
อ้าเมื่อวานก็ไอ้ป้ายเขากินข้าวกูก็ลงเมื่อ ลงเมื่อแหละพุงว่าอีหนูไปแม่ลูกไปกินข้าวน้ำข้าวนะเขากินข้าวนะ
อืม
มาข้าวหนึ่งแม่บอกพ่อบักไก่ลงเมื่อบ่เห็นบักไก่ไปทางใดเลยเห็นปลาเอื้อยหลินหน้าจ้ะว่าคือนะบ่ตายดอกวะมันบ่ได้ขี่รถอันพ่อใหญ่ภูมิดอกวะมันโลกได้
รถยังมันยังทางแต่รถลงศพบ่
โบราณซาก็ถามป้า รถอะไรป้า
อืมวันนี้เฮานี้สร้างขึ้นมานั่งเล่นพี่น้องเอ้ยทั้งควันทั้งอีสังตัดกระเบื้องตัดอันยังนี้สร้างบอกสร้างบอกว่าเฮ็ดกินเองเด้อว่ะเมื่อยแล้วว่ะมันแดดมันร้อนเกินมุนมัดร้อนเมื่อยอื้อต้องไปหากินส้มก่อนพี่น้องเอ้ยหนีสร้างกันมามื้อนี้ให้สร้างเฮ็ดกินเอง
อ่านี่จ้างกันมามันสิไปหาจ้าง
สิลงไปกินส้มอยากกินส้มหักข้าวบ่อยากเด้นี่ท่านผู้ชมสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนหนีช่างขึ้นมาบอกว่าให้สั่งต้มไก่กินเองเลยนะเขาก็นึ่งไว้เลยมันเมื่อยพี่น้องมันร้อนมันร้นมันเมื่อยมันบ่อยากเฮ็ดหยังเลยถ้านอนก็นอนบ่ได้พี่น้องเอ้ยกลางคืนก็เพื่อสิหลับห้าทุ่มหกทุ่มยังบ่ได้หลับพี่น้อง
เอ็งฮอดเมื่อวานเฮ้ยใคร
เมื่อคืนจนได้ออกมานอนหน้าเรือนเนาะ
แก่โอ้ บ่วงเบี่ยงเขาก็บ่มี
ใครแต่ปูกระเบื้องได้ครึ่งหนึ่งทางหน้าก็นอนอยู่หน้าเรือนพี่น้องจ้านะอายลมเข้ามานี่พี่น้องวูดวูดสนาเฮานี่ร้อนปาบๆกฐินกันเล่นอ่างน้ำอีกแล้วค่ะผู้เดียวน้องมาเล่นบุญนาวานำแม่ติงเพิ่นเมื่อเบิดสามเบิดสี่เฮ้ยสะคอนเอาน้ำอ้อยมาให้เองเด้อตุกหนึ่งคันข้าวปั่นกะเขาสั่งให้โต๊ะปิดห้านแล้วเฮ้ยปิดห้านด่วนว่าซั่นสิไปทางใดก็ไปโลดเขาว่า <laughs> มันบ่รอดแล้วพี่น้องมันบ่ไหวแล้ว
เมื่อยอยากนอน
ใครแต่มีห้องแอร์ร้อนๆแล้วล้นกะสแลบกับ
แม่ก็ลงอารมณ์เล็กน้อยก็มาซื้อผ้าเย็นให้เล็กน้อยสี่สิบพัน
มื้อคืนน่ะได ป๊าดอีแม่ อืมค่ะล่าสุดพี่น้องอีแม่ อืม
นางกลับมาลูกมาคำ
อืม ล่าสุดอีแม่ล่าสุดอีแม่ลงผู้บ่าวน้อย อืม อืมพากันเหงาแล้วสาวโบเวโบเว เขาก็สิลงเถียงนาก่อนพี่น้อง ไปหาก้อยเจียวกินส้มก่อน รถกระแดดโอ้ยป้าบอรถขาดท่านผู้ชม ต้มแล้วบ่ลกคนแล้วบ่ เปียกนะฮะเนาะ เล่นผู้เดียวเปียกเป็ดเป็ดโอ้ย ใช้เฮ็ดได้ได้น่ะ อีร้อยกดติ มันสุกแล้วนะฮะ มันสุกแล้ว โอ้ยได้หมอน ผู้ใหญ่ใจดีเนาะมันเฮ้ยอย่าไปเอาบ่วงอันนั้นใส่ได้หาร้อย มันสอดได้หาไปเอาบ่วงอันนะคุ้งค่ะ บ่วงเล็กนะ อย่ามันสอดอย่าให้ได้นั่นเอาแล้วเอาแล้วมันสุกแล้วฮะ ลูกขอหิวข้าว ตอนนี้นะบ่อยากยังอยากแต่สม ก็ให้แจวกัน ลุงกอมเจ้าก็บ่เบื่อบ่มันพรเสี่ยว
โอ้ยลูกมันเนาะ
เสี่ยวอันเสี่ยวอัน
บอ
เสี่ยวน้องเคยให้กินแต่ไก่แม่ไก่ผู้บ่ให้กินจักเทื่อ
ว่า
เออ
ลูกมันดอกอันนี้ก็ได้
ลูกมัน อืม ตามสบายเลย กินสมก่อน